เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยครับโอ้โหเคยแกะเลยมั้งเนี่ยสุดยอดเลยครับ โอ้ยติดมือนะครับเป็นไงล่ะ รถแท้นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับแม้กระทั่งฝากระโปรงอ่ะยังไม่เคยขันอ่ะคิดเบิ่งอ่ะรถสิบปีไม่เคยขันฝากระโปรงรถบ้านทรงสูงผ่อนถูกกับเจ้า Isuzu Hi Lander ตัวนี้ครับ มาเบิร์นะครับมื้อนี้ก็มีน้องใหม่เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับเป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสิบสาม นะครับเครื่อง สองจุดห้า นะครับอ่าคันนี้งามๆมินขี้เลยครับเดิมแท้นะเจ้าของเก่าดูแลดีมากนะครับดูแลดีจนแบบน็อตนี่ว่าได้ขันเลยนะครับว่ามีห้อยขันเลยนะครับมาเบิ่งครับมีอย่างแน่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมครับแล้วก็เป็นอีกอย่างนี่ฝาครอบหน่อยๆมันนี่ก็เป็นโครเมียมนะครับเดิมแท้จากโรงงานได้ไม่ได้แต่งเติมเพิ่มนะครับ ไฟก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ปกติเลยนะครับเพราะว่าเขายังเป็นตัวสองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับก็ยังเป็นตัว สองจุดห้า อยู่นะครับมาพร้อมล้อแม็ก two-tone นะครับขอบสิบเจ็ดเดิมแท้ว่าแท้นี่อีซูนี่มีขอบสิบเจ็ดมาแบบเดิมๆเลยอ่ะนะครับโลโก้เขายังอยู่เลยมัน two-tone นะครับตัดดำนะครับอ่าพร้อมบันไดคางเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวสูงนะครับไฮเลนเดอร์นะครับไฮเลนเดอร์นะครับตัดข้างเอาเบิ่งเรื่อยๆครับข้างหลังก็เป็นล้อแม็กนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ครับอันนี้เป็น แอล อี ดี แล้วนะครับ ภายนอกกระเบื้องต้นเลยเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทา สีเทางามๆแบบนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเบิ่งภายในมาแม่สิผมพาเบิ่งเม็ดอาร์คนะครับกับความเดิมนั้นมันจะเดิมขนาดไหนนะครับรถผู้เฒ่าคันนี้นะครับ เปิดว่าได้ครับลืมกุญแจครับปั๊บอ่าใส่กุญแจเป็นรีโมทนะครับมีสัญญาณการขโมยเรียบร้อยนะครับ มาเบิ่งเม็ดอาร์คกันครับ นี่อ่า เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆเลยครับโอ้โหเคยแกะเลยมั้งเนี่ยสุดยอดเลยครับ โอ้ยติดมือนะครับเป็นไงล่ะ รถแท้นะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับเจ้าของมือเดียวนะครับ ก็เดี๋ยว เบิ้งเม็ดอาร์คแล้ววันนี้มาเบิ้งตัวเครื่องนะครับเบิ้งภายในเครื่องนะครับก็ฟังเสียงเครื่องว่าเสียงเครื่องจะดังบ่นะครับ นี่แชะเดียวติดแชะเดียวติดเป็นไหนนะครับ อ่าไปเดี๋ยวเบิ้งตัวเครื่องครับว่าเปิดแล้วมันจะดังบ่นะครับสตาร์ทเครื่องแล้วมาดูตัวเครื่องรถปี สองพันสิบสองจุดสิบสาม นะครับว่ามันจะใหม่นะครับและเดิมขนาดไหนกันนะครับ นี่ เสียงเงียบกริบครับเสียงเงียบกริบเลยนะครับเป็นไงล่ะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบเป็นไหมครับเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับบ่มีเปลี่ยนนะครับ ฝาเฟอนะครับอ่าทุกอย่างนะครับสำเนาของมันยังอยู่ครบ แม้กระทั่งฝากระโปรงอ่ะยังไม่เคยขันอ่ะคิดเบิ่งอ่ะรถสิบปีไม่เคยขันฝากระโปรงเลยว่าเจ้าของเดิมเขาจะดูแลดีขนาดไหนนะครับมันบ่ ป้ายทะบงป้ายทะเบียนบัตรประชาชนอยู่ครบครับ ห้อยเมจิกยังอยู่ครบบ่มีแบบเปลี่ยนเพี้ยนเลยนะครับ คันนี้ก็ เปิดราคา บ่สูงครับ ผ่อนเก้าพันครับ คันนี้ผ่อน เก้าพัน นะครับผ่อน เก้าพัน ผ่อนไม่แพงนะครับคนไหนที่มองหารถไปใส่งานนะครับเป็นอีซูซุโตสูงแบบนี้นะครับที่มองหาอยู่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มอดนำเสนอเลยนะครับตอนนี้เป็นน้องเขาไม่มากนะครับเขามายังเก็บงานบละเอียดบ่เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้เก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความสวยงามสวยงามนะครับมาหารถใส่นะครับเต้นเอาค่านี่รถมือสองซ้ำป้ายแดงครับบ่ต้องห่วงในความเรียบร้อยนะครับ รายละเอียดนะครับรถน้ำท่วมรถส้นหนักนะครับก่อไม่ทางเต็นท์เฮามารับสื่อแน่นอนครับบ่ต้องห่วงครับเรื่องนี้นะครับผู้ใดอยากเบิ่งตัวรถตัวจริงนะครับก็สามารถเข้าเบิ่งได้ที่สี่แยกวังน้ำผินนะครับอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับหรือว่าจะโทรสอบถามมอก็โทรสอบถามได้ที่ศูนย์ แปด แปด หก เก้า สาม สอง สอง หนึ่ง แปดครับผู้ใดที่มักคลิปนี้นะครับก็ซอยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้น้ำให้มอดน้ำเลยนะครับอยู่ในช่องเช่าเปรูผ้าดูรถนะครับสำหรับวันนี้มอดกับขออนุญาตลาไปก่อนครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วย แอล Home Car มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ